จิตวิญญาณที่สมบูรณ์ จะอยู่ในจิตใจที่สมบูรณ์ และร่างกายที่สมบูรณ์
โรงเรียนอาชีวะสอนศิลปะการใช้อาวุธของเหล่ายมทูต เรียกย่อๆว่าชิบุเซน เพื่อไม่ให้ ตัวตนที่ดึงโลกสู่ก้นบึ้งแห่งความหวาดกลัว และชักพาผู้คนสู่ห้วงแห่งความบ้าคลั่ง พร้อมนำพาทุกสิ่งสู่ความพินาศนามว่าคิชิน ถือกำเนิดขึ้นอีกเป็นครั้งที่สอง โดยอาวุธของยมทูต และเหล่าผู้ใช้อาวุธที่ฝึกฝนมาอย่างดี ถ้าจะให้พูดแล้วก็เหมือนองค์กรแห่งความถูกต้องละเนอะแต่ทำไมต้องเป็นอาชีวะด้วยเนาะแต่ช่างมันเตอะก็เป็นว่าเราไปตั้งใจดูกันแบบชิวๆละกันนะจ๊ะ Soul Eater
繋いだ魂の火が胸を刺すなら言葉よりもっと強い響きが今聞こえるか。ろくに目も合わさず運命にまで絡んでく行き先もろかぶってる食えない夜を走って深追いしすぎた眩しさが悪い夢に続いても繋いだ魂の火が胸を刺すなら言葉よりもっと強い響きが今聞こえるか。出会ったわけはどうだっていい引きつけられて触れた瞬間の傷の分だけ確かになれる。
อะไรกันเนี่ย ไปดีกว่า Soul Eater เจ้านั่นแหละ
ใช่เลยมากะไม่ผิดตัวแน่วิญญาณเจ้านั่นเป็นไขวิญญาณของคิชินไม่ใช่มนุษย์
วิญญาณที่พลัดหลงจากเส้นทางของมนุษย์ อาจกลายเป็นคิชินในที่สุด ด้วยบัญชาในนามของท่านยมทูต พวกเราต้องเก็บดวงวิญญาณนั่นซะ
เป็นอะไรไปฮะมากะเจ้าหมอนั่นไม่ใช่มนุษย์เหมือนกับที่ฉันเป็นอาวุธนั่นแหละ ถึงปกติจะมีรูปร่างเป็นมนุษย์ก็เหอะ รูปร่างจะเป็นแบบไหนไม่ใช่ปัญหาปัญหาก็คือวิญญาณต่างหาก
รู้แล้วนะ ปีศาจฆาตกรแจ็คเดอะริปเปอร์ พวกเราจะขอรับ วิญญาณของแกละ อาวุธและผู้ใช้นั้นเป็นหนึ่งเดียวกัน เอาละนะโซ
โอ้
ยาย ยาย อย่างนี้เราก็ได้วิญญาณดวงที่เก้าสิบเก้ามาแล้ว
งาม ขอบคุณที่เลี้ยงครับ
เก็บวิญญาณเสร็จแล้ว ในที่สุดก็ได้ไขวิญญาณของคิชินดวงที่เก้าสิบเก้ามาสักทีนะ
เหลืออีกแค่ดวงเดียวเท่านั้น หลังจากที่ฉันกินวิญญาณแม่มดฉันก็จะได้เป็นอาวุธของท่านยมทูตเดซไซยังไงล่ะ คราวนี้ฉันจะได้เพิ่มความคูลขึ้นเป็นทวีคูณ
งั้นฉันไปรายงานท่านยมทูตก่อนนะ เบอร์กระจกของท่านยมทูตก็คือ สี่สองขีดสี่สองขีดห้าหกสี่ ฮัลโหลฮัลโหลท่านยมทูตคะ ฉันมากะผู้ใช้เคียวค่ะ
ไงไง มากะจังสบายดีไหมทุกอย่างโอเคไหมจ๊ะ
พวกเราเพิ่งได้ไข่วิญญาณของคิชินดวงที่ เก้าสิบเก้า มาค่ะ ขาดแค่วิญญาณแม่มดอีกดวงเดียวเท่านั้นล่ะค่ะ
มากะจังนี่เป็นผู้ที่ใช้เคียวที่เก่งเหมือนกับคุณแม่เลยนะ
เฮ้ย Soul Eater ถ้าแกแตะต้องมากะของฉันแล้วก็ในฐานะของเดซไซ โอ้ไม่สินะ ในฐานะของพ่อนี่แหละฉันจะเจียนแกแน่รู้ไว้ซะไอ้หนู
หนวกหูเฟ้ยสุดคูลอย่างฉันน่ะมีเหรอจะคว้ายากโปโลนี่เป็นคู่ควง
นี่แกว่าไงนะ หาว่ามากะของฉันไม่มีเสน่ห์อย่างนั้นเหรอ หัดแตะอังซะบ้างสิเว้ยเป็นตัวผู้แน่เหรอ
ตกลงจะเอาไงแน่เนี่ย
มากะจ้าจ๋า I love you นะจ๊ะ
เฮ้อเจ้อ หนูไม่เคยคิดว่าป๊าป๋าเนี่ยเป็นพ่อของหนูเลยนะ
โอ้ยมันจี๊ดใจอย่างแรง
เอาละทิ้งปัญหาครอบครัวไว้ก่อนดีกว่า จากการเก็บวิญญาณหลงทางซึ่งก็คือไข่วิญญาณของคิชินได้ครบ เก้าสิบเก้า ดวงแล้ว ก็เหลือแค่การเก็บดวงวิญญาณแม่มดอีกดวงเท่านั้น และหลังจากที่สามารถเก็บดวงวิญญาณแม่มดแล้วเธอจะได้เป็นเดดไซส์ แต่ปัญหาก็คือวิญญาณดวงสุดท้ายนี่แหละนะ ฉันเคยเห็นผู้ใช้เคียวต้องกลับบ้านเก่าเพราะแม่มดมานักต่อนักแล้วล่ะ ยังไงก็ระวังตัวไว้ด้วยเด้อมากะจังพยายามสร้างเคียวที่พิเศษไม่แพ้เดดไซส์ที่แม่เธอสร้างให้ได้ละเนอะ
มากะ ป้าป๋าน่ะ
ค่ะ
ยังไงก็ระวังไว้อย่าให้พลาดซะล่ะ
ป้าป๋า
วิญญาณดวงสุดท้ายต้องเป็นวิญญาณแม่มดเท่านั้นนะ ถ้าพลาดขึ้นมาวิญญาณทั้งหมดที่พวกเธอรวบรวมมาจะโดนยึดเรียบนะจ๊ะหนูจ๋า
ทราบแล้วล่ะค่ะ
ตั้งตารอได้เลยท่านยมทูต
แต่งั้น เอาไว้เจอกันใหม่เด้อบ๊ายบาย
มากะ
ว่าแต่ฉันจะเริ่มรำคาญแล้วเว้ย
มากะ มากะ มากะ
โอ้โหเสียงน่ารำคาญเหนื่อยเดี๋ยวปัดเหนียวถ้ายังไม่เลิกงี่เง่าเดี๋ยวก็ท่ายมทูตตบเกรียนเหนียวกระบาลแยกซะเลย
อย่าเหนียวก่อนบอกสิเฮีย
It's on you. Can you handle us? So cool, baby, scandalous.
เสียงประสานแห่งวิญญาณ Soul Eater จะได้เป็นเดดไซด์เหรอ
ลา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 ทุกสิ่งทุกอย่างต้องการเป็นทาสของฉันจะคือเลดี้ที่ทั้งสวยและน่ารัก ต่อไปก็ข้างหลัง ว่าแต่ว่าสิ่งที่ฉันชื่นชอบที่สุดก็คือฟักทองทำบันพัมกินพัมกิน นั่นแหละคือเวทมนต์ของฉัน
แม่มดแบลอยู่ที่บ้านหลังนี้สินะ
ฟักทองเหรอเนี่ยคูไม่เบา ท่าทางน่าอร่อยแต่จะดอดเข้าไปไม่ค่อยแมนเลยแฮะมันต้องบุกเข้าไปเปิดการซึ่งซึ่งหน้า
ไม่ได้นะคู่ต่อสู้คราวนี้ต่างจากที่ผ่านมานะ
ลุยแล้วไฟ
นี่เดี๋ยวนี่
ยาเจ้า
ฮะ
โปโปโปอยู่นี่นะ
ตายตายเป็นอะไรไปเหรอจ๊ะพ่อหนู
จะจะเออเฮ้ย สุดหล่อแสนคูลอย่างฉันเคยเห็นผู้หญิงโป๊จนชินแล้วนะ
แต่ไงเลือดกำเดาถึงได้ทะลักแบบนั้นล่ะ
แต่ที่สำคัญน่ะฉันมารับวิญญาณของ
บ้านี่
อ๋อ
ขอโทษที่มากวนตอนอาบน้ำแต่ฉันจะขอวิญญาณของเธอแล้วนะ
เป็นอะไรไปหรือเปล่าพ่อหนู
เนี่ย อ๋อ
รีบแปลงร่างเป็นเคียวสักทีสิ
ฉันรู้แล้วนะ อาเจ๊แม่มด ฉันจะขอกินวิญญาณของเจ๊ละนะ
แม่มดเหรอ โอ้ย สุดยอดกลายเป็นเคียวไปแล้ว
พอได้วิญญาณของเธอมาแล้วโซจะกลายเป็นเดดไซต์ กลายเป็นอาวุธที่แกร่งยิ่งกว่าป๊าป๋า
ชักชอบแล้วสิ แต่เคียวนี่น่ะฉันขอเถอะนะ กินกิน ไม่อยากให้อะไรมี
เอ้ย
แหมท่านเดซไซล่ะก็ทะลึ่งจังเลยนะคะ
แต่จะว่าไปท่านเดซไซเองก็มีลูกสาวใช่ไหม
แหมแหมอย่าจิ้มอย่าจิ้มมันเสียว
เป็นเด็กแบบไหนอะ
อย่าไปถามเขาด้วยคำถามแบบนั้นสิ
อ๋อทำไมอย่างนั้น
เพราะท่านเดซไซน่ะเป็นพวกขี้หลีอย่างที่เห็นใช่ไหม
เมากัน
เพราะงั้นก็เลยจูนกับภรรยาไม่ค่อยติด
หรอ
ตอนนี้ก็เลยต้องแยกกันอยู่
อ๋อ
เหรอ ลูกสาวของเขาที่ชื่อมากาจังน่ะชอบพูดว่าเกลียดป้าป๋าที่สุดเลย
ท่าทางจะเรื่องยาวนะเนี่ย
ใช่มันเศร้ามากา มันไม่ใช่นะจ๊ะมากา ป้าป๋าน่ะป้าป๋าน่ะรักมากากับมาม่าที่สุดเลยป้าป๋าพูดจริงไม่ติงนางนะ
ขอบคุณที่อุดหนุนนะครับ
สโลสเล
ท่านเดซไซค่ะ แล้วมาอีกนะคะ
เออ ไปก่อนนะ
วันต่อมา
โถ่เอ้ยหนุ่มสุดคูลอย่างฉันดันถูกเจ้าแม่มดนั่นหวานเสน่ห์ซะได้
สมเป็นแม่มดเลยถ้าเธอแพ้เสน่ห์แบบนั้นเธอก็ไม่มีทางเป็นเดซไซได้หรอกนะ
หนวกหูน่าจะกระโปโล อ๋อ
เอ๊ะเอ๊ะ
ยายนั่นนี่ เอาไงดี
เอาไงดีอะ
อ๋อ
พ่อหนูเคียวนี่นา
อ๋อ อีกแล้ว
วันต่อต่อมา
วันนี้น่ะ ฉันเขียนกลยุทธ์ใส่กระดาษนี่เรียบร้อยแล้วนะ
อะไรของเธอน่ะ ไม่ใช่ตารางสอนสักหน่อย กระดาษแผ่นเดียวจะไปทำอะไรได้แล้ว
งั้นต้องใช้วิธีไหนถึงจะชนะแบลได้มิทราบ
นั่นดิความมุ่งมั่นล่ะเป็นไง
อะไรของนายเนี่ยถ้าเราไม่ร่วมมือกันจะทำได้ไหมล่ะเพราะเธอต้องเป็นเดซไซให้ได้เข้าใจหรือเปล่าเราโซทำไมนายเป็น
รู้แล้วน่าเลิกบ่นสักทีเถอะนะ
ทำ
คนแบบนี้อะฮะ
ทำกิ้ง
แหม
ทำกิ้ง
เหรอ
เออฮะ
ปืนใหญ่ฮาโลวีน
วันต่อมายกที่สี่ไฟ
<laughs> อย่างเธอน่ะเอาชนะแบรนด์ไม่ได้หรอก
หนุ
ทำอะไรของเธอเนี่ยยายบ้า
หนุหูน่ะฉันต้องรับมือเป็นระวิงเพราะโซมัวแต่แจกเลือดกำเดานะสิ
เหรอ
พวกผู้ชายนี่แย่เหมือนกันทุกคนเลยนะเห็นว่าแบลกำลังอาบน้ำอยู่ก็เลยรีบพุ่งเข้าไปหาเลยใช่หรือเปล่าเล่า
เรื่องพันนั้นน่ะแมวน้ำที่ไหนจะรู้ฟ้าทำไมผู้ผู้หญิงถึงชอบมั่นใจในเรื่องไร้สาระไร้เหตุผลกันจังเลยอะฮะ
ฮะ ก็เซนส์ของผู้หญิงนะสิ
พูดอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลย
นี่นี่พ่อหนูเคียวจ๋า ถ้าเธอทะเลาะกันอยู่แล้วก็ มาเป็นเคียวของแบรดีกว่าไหม และพี่สาวจะยกโทษให้เธอทุกอย่างเลยนะจ๊ะ
โซเดี๋ยวสิ ฉันเป็นคู่หูของโซเขานะอย่ามาคุยข้ามหัวผู้ชายอย่างฉันสิ
หืม เหรอ งั้น ก็ต้องฆ่าหรือแย่งมาสินะ
ยา ไม่อยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ๊ย ทำไงดีอะโซสู้เขาไม่ได้เลยเนี่ย โซ นี่โซเป็นอะไรไปเนี่ย
มาเป็นเคียวของแม่ดีกว่าไหม
เฮ้ยคาบาเร่นี่มันสนุกจริงๆ
ให้ตายสิลูกสาวตัวเองงานเข้าแท้ๆแล้วนายไปทำบ้าอะไรอยู่
ฮะ มากะงานเข้าอะเกิดอะไรขึ้นอะ
กำลังต่อสู้กับแม่มดอย่างยากลำบากแบบนี้มีหวังตายแง่ม
ว่าไงนะ รอพระป๋าก่อนนะมากะ
หยุดอยู่ตรงนั้นเลย ถ้าพวกเราออกโรงแล้วก็แม่มดระดับนั้นนะแค่ฉับเดียวอ๋อไม่สิแค่เจอท่ายมทูตตบเกรียนสักเปรี้ยงก็เดี้ยงแล้วแต่ว่า ปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรอกนะ ถ้านายเป็นพ่อของเธอก็น่าจะเข้าใจนะ
มากะ
ว่าแต่ ยายแม่มดนั่นก็แปลกอยู่นะ
นี่โซ ทำไมเธอถึงไม่ยอมตอบฉันเลยล่ะ
มากะ
โซ
พอกันที
เดี๋ยวสิทำอะไรของนายเนี่ย
ฉันเริ่มเบื่อหน่ายกับเรื่องพวกนี้แล้ว ฉันน่ะ ขอไปเป็นเหยี่ยวเจ๊แบลดีกว่านะ
เหมียวจริงเหรอจ๊ะ
ดีมากดีมากแกวางมือจากมากะไปเลยไอ้หนู
เออ หาโอ้โห
เฮ้ย
ดังสนั่นมันใช่เวลามาผายลมแบบนั้นแหละ
แบล นี่เธอกำลังใช้เวทมนต์ล่อลวงจิตใจของโซอยู่ใช่ไหม
เธอนี่มันง่าวสิ้นดีเลยนะ
ฮะ
ถ้าหากเป็นลูกผู้ชายแล้วก็ถ้าจะต้องเลือกเด็กกระโปโลแบบเธอเขาก็ต้องแห่มาเลือกเจ๊สบึมคนนี้กันหมดอยู่แล้วไม่รู้หรือยังไงกันเล่า
ว้าวน้องเขาสะบึมหึมจริงๆด้วยกันเนอะ
นี่เบิร์ดเข้าให้นายนะหุบปากหืนๆไปเลย
อะไรกันน่ะ พวกผู้ชายนิสัยเลวกันทั้งนั้น ทุกคนก็ดีแต่เจ้าชู้อะ แต่ว่า ฉันคิดว่าฉันจะลองเชื่อสักครั้งแท้ๆเลย ไม่อยากจะเชื่อเลย พวกนายน่ะไปตายซะให้พ้นๆเลย นี่โซ นายพูดว่าทำไมผู้หญิงถึงไม่มีเหตุผล และความเชื่อใจสินะ และผู้ชายเนี่ยมีเหตุผลที่เจ้าชู้ด้วยเหรออีตาบ้า
เรื่องพันนั้นฉันจะไปรู้ละ ผู้ชายที่คูน่ะเขาไม่หลายใจหรอกนะ
เอ๊ะ
มากะ
เฮ้ย ยา
ทำได้แล้วนะมากะ
อืม ขอบคุณมากนะโซ
รูปร่างกับสัดส่วนไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือวิญญาณต่างหาก จริงมะ
พอเธอกินไอ้นี่แล้ว
ใช่ ฉันจะได้กลายเป็นเดซไซส์สักที อ้าว ว้าวพลังฉันรู้สึกถึงพลังที่เออล้นซะที่ไหน
เอ๊ะ
เออ
เฮ้ย เอ๊ะ
เออ
แล้วหรือว่าเธอก็คือ
แบลน่ะไม่ได้บอกซะหน่อยว่าตัวเองเป็นแม่มดน่ะ
เออเออ เออเออ
แบลแค่เป็นแมวที่มีพลังเวทแข็งแกร่งแค่นั้นเอง
ว้า
ก็รูปร่างไม่ใช่ปัญหานี่ จริงไหม
แชะแอะกะแล้วเชียว
จะเป็นแมวก็ช่างโอเคเลยฉันจะเป็นมาทาทาบิให้เธอ
โดนอีกแง่ แง่
นี่ก็แสดงว่าฉันกินไข่วิญญาณของคีชินเก้าสิบเก้าดวงกับวิญญาณแมวอีกดวงเข้าไปเหรอเนี่ย
เอ๊ะ แต่จะว่าไป
วิญญาณดวงสุดท้ายต้องเป็นวิญญาณแม่มดเท่านั้นนะถ้าพลาดขึ้นมาวิญญาณทั้งหมดที่พวกเธอรวบรวมมาจะโดนยึดเรียบนะจ๊ะ จะโดนยึดเรียบนะจ๊ะโดนยึดเรียบนะจ๊ะ
งั้นก็แปลว่า พลาดสิเนี่ย
บ้าจริงบ้าจังบ้าที่สุด
ที่หมดคุณสมบัติของผู้ใช้อาวุธต้องเริ่มใหม่อีกแล้วเหรอเนี่ย
อุตส่าห์นึกว่าจะได้เป็นผู้ชายสุดคูลแล้วแท้ๆเชียว
แล้วทำไมเธอถึงยังไม่ตายทั้งๆที่ไม่มีวิญญาณแล้วล่ะ
นี่เธอไม่รู้เหรอว่าแมวมีวิญญาณกี่ดวงไม่ทำกันบ้านเลยนะ ว่าแต่โซคุงทำมาเป็นอาวุธให้แบลดีกว่านะ
เดี๋ยวเถอะแบลเลิกตามพวกเราสักทีสิ
นี่โซคุง
ไม่ได้คูลเลยสักนิด
นามของเด็กหนุ่มคนนั้น คือ Black Star เขาคือมือสังหาร ที่ซ่อนกายและเคลื่อนไหวไปพร้อมความมืดมิด
ซึบากิ พวกนี้คือเป้าหมายของเราคราวนี้ใช่นะ
จ้ะ เราต้องเอาวิญญาณและเพื่อนของเขา ซึ่งมีอยู่ประมาณร้อยคน
สองต่อร้อยเหรอ นั่นแหละเจ๋ง
แบล็กสตาร์ วิญญาณที่หลงจากเส้นทางมนุษย์จนกลายเป็นไข่ของคิชิน พวกเราต้องจัดการให้หมดนะ
เขาคือผู้ใช้อาวุธลับนามซึบากิ แต่เด็กหนุ่มคนนั้น กลับมีปัญหาใหญ่อยู่อย่างหนึ่ง
ไปกันเถอะ
บทที่สอง Black Star Coming Soon
くず星きらめく夢の星さ I wanna be 行こうぜ行こうぜ行こうぜ。
世界は黒く染まってる。吐く息は白いままなのに、今をぶっ壊しに行こうって約束したあの日からきっとまだ間に合うはずだから。I wanna be そんな絶望と一緒に悲鳴を上げ突き刺され、全てが変わる前に。 I wanna, I wanna be.
ในที่สุด Soul Eater ก็ได้เป็นอนิเมะแล้ว ทุกคนคิดว่ายังไงบ้างคะ
ไม่ได้ cool เลยสักนิด
พอที่ธนะโซจะซึมแบบนั้นถึงเมื่อไหร่กันน่ะ
ตอนต่อไปจะเกี่ยวกับมาเฟียในโลกมืดและซามูไรผู้เดียวดายที่กลายเป็นเป้าหมายของนักฆ่าที่ดันอยากดังไงเล่า
แล้วเรื่องนี้เหมือนกับอะไรอีกล่ะ และน่าจะเป็นแซนด์วิชที่ใส่ข้าวบนพาสต้ามั้ง
แล้วทำไมมันมีแต่พวกคาร์โบไฮเดรตเล่า
อ๋อแต่ฉันว่ามันน่าสนนะ
Soul Eater ตอนที่สองฉันนี่แหละ star ชายที่ big ที่สุดปรากฏกายที่นี่แล้ว
พวกเราจะขอรับวิญญาณของแกละ